การสักคิ้วต้องพึงระวังที่สุดคือ เราต้องไม่ให้ผิดพลาดคือพยายามผิดพลาดน้อยที่สุด คิ้วของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันหรอกค่ะ อวัยวะทุกส่วนของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะคะ แต่เราต้องทำให้ได้ใกล้เคียงที่สุด คือต้องทำให้เขาดูดีที่สุดนะคะ ลูกค้าอยากสวย ช่างก็อยากได้ตังค์นะคะ แต่อันดับแรกคือหัวใจสำคัญของช่างต้องนึกถึงความเป็นจริงว่าลูกค้าใบหน้าคิ้วทรงคิ้วเป็นแบบไหน ทุกคนมีคิ้วที่มีมงคลนะคะ แต่จะไม่ค่อยคือจะไม่ perfect นะคะ แต่ฉะนั้นคำว่าคิ้วโหงวเฮ้งคือสวยงามสบายตาและลงตัวนะคะ เราไม่ได้ทำแบบโอเวอร์อลังการงานสร้างสะพานเจ็ดสะพานพระรามแปดนะคะ เราจะทำแบบว่าคือแบบคือเราสามารถเติมได้นะคะ คือแบบว่า คือคิ้วนะถ้าทำน้อยๆนะมันเติมได้นะคะ แต่ถ้าทำยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างแล้วมันมันมันแก้งานแก้มันมันยากนะคะ อืม ฉะนั้นหนึ่งลูกค้าต้องคิดดีๆก่อนที่จะทำทำที่ไหนก็ได้ แต่ว่าขอให้ช่างท่านนั้นได้เรียนโหงวเฮ้งนะคะ ได้เรียนโหงวเฮ้งเพราะว่าคนที่เรียนโหงวเฮ้งแล้วเขาจะทำคือแบบ ถ้าเขาทำอะไรไม่ดีให้ลูกค้านะคะ
เขียนงามเลย
สิ่งไม่ดีจะย้อนกลับคืนตัวเขาเองนะคะ เพราะว่าศาสตร์สักคิ้วน่ะจะเป็นศาสตร์หนีกรรมนะคะ จะเป็นศาสตร์ที่มีครูบาอาจารย์นะคะ คือทุกคนจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือมีเทวดาประจำตัวนะคะ ฉะนั้นก่อนจะสักคิ้วที่ร้านนะคะ ลูกค้าจะต้องมีการไหว้ครูบาอาจารย์นะคะ ไหว้กันหรือยัง ไหว้แล้วมี
แต่ว่ายังไม่ได้ยก ยังไม่ได้ยก
ยังยังยังไม่ยกครูนะคะ ค่ายกครูสิบเก้าบาทนะคะ ก็คือตรงนี้จะเป็นตรงพานครูทั้งหมดนะคะ ทุกคนมีเทวดาประจำตัว ถ้าไหว้ไม่เป็น ฝนก็จะเขียนไว้ว่าตรงเนี้ยก่อนจะสักอะไรที่เป็นมงคลให้ตัวเองจะต้องไหว้ตรงนี้คือขอ ขอเทวดาประจำตัว ขอเจ้าที่เจ้าทาง ขอพ่อแม่ขอนู่นนี่นั่นคือขอนะคะ แต่ว่าห้ามบนนะคะ ฝนไม่ให้บนนะคะ เนี่ยทุกทุกศาสตร์จะมีครูบาอาจารย์ทั้งหมดนะคะ ไม่ไม่ได้เรียนมาแบบว่า ไม่ได้เรียนแบบแบบมั่วๆนะคะ แต่ทุกแต่ทุกทุกศาสตร์จะมีใบการันตีว่าเราเรียนจริงนะคะ ฉะนั้นการสักคิ้วจึงไม่ควรคือแบบคือไม่อยากให้ผิดพลาดเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าก่อนจะสักคิ้วแล้วไปโกนคิ้วลูกค้าออก ฝนไม่โกนคิ้วลูกค้าออกทั้งหมดนะคะ เพราะว่าคิ้วของเขาเป็นคิ้วที่มีมงคลอยู่แล้วนะคะ ฉะนั้นฝนจะรู้ว่าตำแหน่งไหน ตำแหน่งไหนที่เขาไม่มีเข้าใจไหมคะ ฉะนั้นเราเติมเต็มให้เขาประมาณนี้นะคะ แล้วสีสักคิ้วของเราจะไม่ได้อยู่ถาวรยันวันตายนะคะ หนึ่งปีลูกค้าต้องมาเติมความเฮงความปังนะคะ เพราะว่าหางคิ้วเนี่ยบ่งบอกถึงการเงินการงานและคนคอยสนับสนุน ส่วนกลางคิ้วตัวกลางคิ้วเนี่ยหมายถึงคู่รักคู่ครองนะคะ หรือว่าสามีหรือแฟนนะคะ ส่วนท้องคิ้วเนี่ยหมายถึงท้องเรือสำเภาหมายถึงว่าการเงินการงานที่จะต้องเดินเข้ามานะคะ ส่วนหัวคิ้วเนี่ยที่นี่เราจะไม่เน้นหัวคิ้วนะคะ หัวคิ้วเป็นเป็นทางเข้าของการเงิน มันเป็นทางเข้าของทางการเงิน ทางการเงินอยู่ตรงไหน ทางการเงินเนี่ย พูดไม่ถนัด เพราะว่าใส่ลินเนอร์ก็ไม่สวย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวคุณหมอว่าทางการเงินก็คือจมูกค่ะ จมูกทุกคนเนี่ยคือดีอยู่แล้วนะคะ ก็คือเมื่อกี้ฝนดูโงเห้งคือจมูกดีอยู่แล้ว ทางการเงินก็ให้แบบว่าสว่างสว่าง แต่ถ้าจมูกตรงใครแดงก็ระวังเรื่องความเจ็บป่วย แต่ถ้าจมูกใครรู้สึกค้ำๆก็ระวังว่าเราจะไม่สบายหรือกับแบบถ้าจมูกค้ำก็หมายถึงว่าคนที่ใกล้จะสิ้นอายุไขนะคะ ฉะนั้นเราทำไปเป็นคนใหม่ บุญต้องมาบารมีต้องเกิด เข้าใจไหมคะ อืม กี่นาทีแล้ว ป้ายยาชาครบหรือยัง อ่ะ
ได้แล้วได้
เอาคนแรกขึ้นไปก่อน เข้าห้องน้ำ สักคิ้วลูกค้าที่นี่ต้องใส่เสื้อสีขาวมานะคะ เพราะว่าเราจะได้รับพลังงานดีๆนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็มีงานแก้ เดี๋ยวเดี๋ยวป้ายยาชาคนแก้ก่อน เดี๋ยวเราเราเราลบตรงนี้ก็ได้ อืม ไม่ได้มีปัญหา อืม จะมีความรู้สึกวันนี้จะมีความรู้สึกจี๊ดๆนิดนึงนะคะ ป้ายยาชา อืม คนนี้เขาคิ้วใหญ่แล้วก็เลอะเทอะ ก็วันนี้ก็จะมีลบตรงหางคิ้วแล้วก็เก็บโครงให้เขานิดหน่อย อืม นั่นแหละ สักไปแล้วเป็นยังไงบ้าง แก้ไปดีไหมคะ คุณลูกค้า ดี <laughs> ถูกหวยไหม ไม่ถูก แต่ทางนั้น ทางนั้นเขาถูกเพียบเลยนะ แถวนั้นน่ะ คนแถวนั้นน่ะ อืม อืม อืม